สงครามอะครับ
พี่บิ๊กเล่า
ฟ้าสางแล้วนะ
พอหลังจากที่เขาร้องลาดิเกิง
ไม่เห็นหน้า
สู้กันแล้วพอสู้กันเอสแพ้จะตัดหัวบิ๊ก
ก็ยังไม่ไป ง่วงไหมครับ
ไม่ง่วง
ห้าม
ง่วงไหมครับ
อ่า
ไม่ง่วงใช่ไหมครับ
พอช้าก่อนรวมมอนยาวปุ๊บปุ๊บ
นี่กี่โมงแล้วครับ
อ่าลำลองไปเรื่อยเขาจะเล่าความจริง
อ้าวไม่ใช่นาฬิกาค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาหก
สรุปเขาบอกคำว่า
ใกล้จะหกโมงแล้ว
โมงตรงนะครับ
อ่า
อ้าวหกโมงตรงแล้วเหรอ
หกโมงตรงแล้วครับ
การเป็นสายเลือดของเมวดี
ไม่ใช่จะหกโมงครับผม
กับเพลงทะเลแห่งแผ่นดินอังวะ
ไม่หล่อจังเหรอพ่อหนุ่มน้อย
รวมมอนปั้งขึ้นลานิเกิง
ถ้าผมไม่รักเนี่ยโหผมไม่อยู่อยู่ซ้อมยันหกโมงเช้าหรอกผมว่าผมรักในการแสดงมากไง
คนเราความผิดมันเยอะนะก็ต้องแบบว่า
เขาเรียกมีชนักติดหลัง
นี่คุณไม่เกรงใจว่าในผมกำลังอัดคลิปอยู่คุณ
พูดอะไรไว้ก่อน
มีชนักติดหลัง ก็พูดไปงั้นนะพูดไปเพราะว่า มันเอาตัวรอด
เดี๋ยวจะสอกบ้างเดี๋ยวจะอะไรบ้างเยอะแยะ
อังวะปุ๊บละ ลานิเกิง อ่า
ผมไม่เคยทำอะไรหัวหน้าเลยผมรักหัวหน้าหมดใจ
มนทยาเขาร้อง
บอกเขาด้วยอย่าเรียกชื่อกูบ่อยนะไอ้อะไรนะอังอังอะไรกูชื่ออะไรนะอะไรอังอะไรเนี่ยเรื่องเนี้
ร้องแล้วลง รับร้องต่อ พอรับร้องร้องต่อตะเกิงมน
อารองพยา
ยอลองพญาโหชื่อยากจังอลองพญา
ร้อง ก็ครูต่อในกรเดียวกัน
เจอเหนื่อย
แล้วก็เอารองพญาต่อ
มันเอาผมจะซ้อมกันกี่โมงครับ
แต่นึกไม่ออกก็อลองอลองอ่ะ
จะซ้อมกี่โมงครับจะถึงกี่โมงซ้อมถึงกี่โมง
ก็นี่ฉากสุดท้ายแล้ว
แล้วผมก็อยู่ด้วยฉากสุดท้าย
เดี๋ยวว่าจะซ้อมย้อนใหม่ ในฉากแรกอ่ะ
มาตรฐานลิเกไทยสารนเพชรครับเปล่าไปด้วยครับ ก็ยังคงเหลือแต่ว่าคนที่หมดฉากแล้วก็กลับไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ยังมีนักพากย์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
เอาพอมนทยาก็ร้อง
ลิเกสอนรามเนี่ย
นักพากย์ก็แย่แล้ว
จบถึงเนื้อจะตายก็ยอมอ่ะ
ภาคยังมีจดด้วยนะว่าออกฉากที่เท่าไหร่เนี่ยนี่ฮะ
ตายก่อน
ว่าออกฉากอะไรใครออกฉากอะไรมีอะไรบ้างเนี่ยภาคยังต้องจดอ่ะ
ขาดเพราะเขาขาดใจตายอ่ะ
แล้วหน้าก็จด
พอเขาขาดใจตายพระราชคร
ไอสัตว์จดดีจริงจะไม่รู้เรื่อง
ูปึ้งเนี่ยแบงค์เดี๋ยวรอราชนิเกิงต่อ
ผมก็ยังเนี่ยฟ้าสางแล้วนะครับตอนนี้เป็นหกโมงแล้ว
ไปจบที่พีเอส
ไม่โดยไทย มอนอย่างเดียวเลยเราเล่นเรื่องพม่า
ผมร้องกับหัวหน้าอีกเหรอเนี่ย
ใช่
ฉากสุดท้ายใช่ไหมพี่สุดท้ายเหรอ
พีเอสลงไง พอพี่บิ๊กลงพี่บิ๊กตายปุ๊บแล้วเราก็มาร้องก่อนเดียวกัน
อ๋อไม่มีคนลงใช่ไหมพี่เป็นคนลงเองเหรอ
หนู พีเอสลงใช่
เฮ้ยนี่นี่ตะเกิงมนลงพี่หวน
เอ้ยหนูลง แม่นางพญาปัญหาที่สร้างคงไม่มีทางออมชอม
โอเคอะ
แล้วก็วิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยใช่ครับ
ตอนนี้เรายังไม่มีที่นอนนะครับ
มีไม้ มีน้องไม้ไป
เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยมึงหลับไปแล้วเหรอ หลับไปแล้วเพิ่งตื่น โอเคโอเค
จะไปกับเขาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าครับสลามสลาม สลาม นอนไหนครับ
ฮะ
นอนไหน
นอนฉะเชิงเทรา
เปิดโรงแรมเท่าไหร่
เปิดเหรอ
โรงแรมคืนเท่าไหร่
ก็ พันนิด
ไม่มีตังค์เปิดโรงแรมเลยผมไม่มีตังค์มาเนี่ย
ๆเออ
เปิดโรงแรมผมไม่มีตังค์มา
มีผู้หญิงให้ได้พี่
พอแล้วปิดไลฟ์แล้ว
แบงค์ถึงก่อน